ไป ตรงนี้จะเป็นพึ่งคักด้วยเนาะเนี่ย แต่ลองขับเพื่อนจ้าเห็นไหม มีไหมคนขยันแบบนี้มีบ่เนาะเพื่อนบ้านของบ้านเพื่อนแต่คุณยายเจ้าก็ปู่ขยันมากเลยจะเด้อ คุณยายเจ้าก็ไปเหลือตลอดเนาะ เห็นไหม กิจการของไม่มี พ่อบ้านก็ไปตั้งนานแล้วไป บ้านเก่าอันนี้เป็นปู่แล้วปู่ของลูกสาวมาอยู่ด้วย นะ กิจการของคุณยายแจ๋วก็เป็นจังซี่ จักสิทายหยังรถเพื่อน รถกู้ชีพของคุณยายแจ๋วเนาะน่ะรถกู้ชีพอะ เนี่ยขวดของยายแจ๋วนะเรียงเป็นลำดับไปนะ รถกู้ชีพของคุณยายแจ๋วเนาะน่ะรถกู้ชีพอะ เนี่ยขวดของยายแจ๋วนะเรียงเป็นลำดับไปนะ เพิ่นมันก็เลยเพิ่นก็เพิ่นขยันเนาะ อายุบุญนี้แล้วแกยังขยันเด้อพี่น้อง แข็งแรงด้วยเด้อ แกขยันมากเลยอ่ะไม่ได้บอก ไม่ได้มึงเนาะ <laughs> มีซ้ำนี่เนาะคุณยายเจ้าก็ต้อง เนี่ย ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ยายถ่ายการพยายามใช้แกหรอกจะทำให้เอง คุณจะเป็นคนมันขยันการเฮ็ดเวียกแล้วคนหมู่เจ้าเพื่อคัดขวด กอกลังไปแบบประมาณ มึงเนาะ <laughs> มีซ้ำนี่เนาะคุณยายเจ้าก็ต้อง เนี่ย ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ยายถ่ายการพยายามขยันมากเลยจ้ะขยันมากเลยจ้ะ ไม่มีแล้วใครขยันอ่ะ หายาก บ่ได้คิดบ่ได้จ้างเพิ่นหยังเพิ่นเด้เพิ่นก็ชอบไป ตรงนี้จะเป็นพึ่งคักด้วยเนาะเนี่ย แต่ลองพลาสติกเนาะพลาสติกรวมใส่หมดตัวนั้นคัดแล้วเนาะ ข้างใน ในบ้านหลังน้อยของคุณยายเนาะเนี่ย ขึ้นปู่ทำงานไหม มัดสังกะสีสังกะสีเก่าๆเนาะได้เดี๋ยวเนาะ แค่นี้เด้อเพื่อนจ้า จบคลิป ไว้แค่นี้เนาะขอบคุณที่มารับชมคลิปยายแจ๋วให้จบ อายุ ประมาณเนาะ72จ้ะ72ปีแล้วยังขับรถ อยู่ รถกู้ชีพของคุณยายแจ๋วเนาะน่ะรถกู้ชีพอะ เนี่ยขวดของยายแจ๋วนะเรียงเป็นลำดับไปนะ เพื่อนจ้าเห็นไหม มีไหมคนขยันแบบนี้มีบ่เนาะเพื่อนบ้านของบ้านเพื่อนแต่คุณยายแจ๋วก็ปู่ขยันมากเลยจะเด้อ คุณยายแจ๋วก็ช่วยเหลือตัวเองเนาะเพราะลูกก็ไม่ได้มีเจ้าลูกสาวครับว่าเป็นเจ้าคนเนาะรถเนาะ ก็ยายอยู่ไหม กิจการของคุณยายแจ๋วก็เป็นจังซี่ จักสิทายหยังต้องให้เพื่อนไป ตรงนี้จะเป็นพืชผักด้วยเนาะเนี่ย แต่ลองใช้แกหรอกจะทำให้เอง คุณจะเป็นคนมันขยันการเฮ็ดเวียกแล้วคนมื้อเช้าเพื่อคัดขวด กอกลังไปแบบประมาณ เอง ขับเอง คัดของห้างเอง อายุปูนนี้แล้วแกยังขยันเด้อพี่น้อง แข็งแรงด้วยเด้อ แกขยันมากเลยอ่ะไม่ได้บอก ไม่ได้ก็ช่วยเหลือตัวเองเนาะเพราะลูกก็ไม่ได้มีเจ้าลูกสาวครับว่าเป็นเจ้าคนเนาะรถเนาะ ก็ยายอยู่มัดเตรียมเนาะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม รถคู่ชีพของคุณยายแจ๋วเนาะน่ะรถคู่ชีพอ่ะ เนี่ยขวดของยายแจ๋วนะเรียงเป็นลำดับไปนะ เก่าๆที่มันที่งานมาได้ รับชื่อมาเนาะ ตามบ้านนอกเนาะ ก็เลยคุณจะมัดเตรียมเนาะเอง ขับเอง คัดของห้างเอง เก่าๆที่มันที่งานมาได้ รับชื่อมาเนาะ ตามบ้านนอกเนาะ ก็เลยคุณจะมัดเตรียมเนาะเอง ขับเอง คัดของห้างเอง ไอ้แจ๋วเนาะ แค่นี้เด้อเพื่อนจ้า จบคลิป ไว้แค่นี้เนาะขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ยายแจ๋วให้จบไป ตรงนี้จะเป็นพืชผักด้วยเนาะเนี่ย แต่ลอง อายุปูนนี้แล้วแกยังขยันเด้อพี่น้อง แข็งแรงด้วยเด้อ แกขยันมากเลยอ่ะไม่ได้บอก ไม่ได้ เก่าๆที่มันที่งานมาได้ รับชื่อมาเนาะ ตามบ้านนอกเนาะ ก็เลยคุณจะมัดเตรียมเนาะ อายุปูนนี้แล้วแกยังขยันเด้อพี่น้อง แข็งแรงด้วยเด้อ แกขยันมากเลยอ่ะไม่ได้บอก ไม่ได้ เก่าๆที่มันที่งานมาได้ รับชื่อมาเนาะ ตามบ้านนอกเนาะ ก็เลยคุณจะมัดเตรียมเนาะพลาสติกเนาะพลาสติกรวม ใส่หมดตัวนั้นคัดแล้วเนาะ ข้างใน ในบ้านหลังน้อยของคุณยายเนาะเนี่ย ขยันมากเลยจ้ะขยันมากเลยจ้ะ ไม่มีแล้วใครจะขยันอ่ะ หายาก บ่ได้คิดบ่ได้จ้างเพิ่นหยังเพิ่นเด้เพิ่นก็ชอบเพิ่นมันก็เลยเพิ่นก็เพิ่นขยันเนาะ มัดเตรียมเนาะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม รถคู่ชีพของคุณยายแจ๋วเนาะน่ะรถคู่ชีพอะ เนี่ยขวดของยายแจ๋วนะเรียงเป็นลำดับไปนะ รถคู่ชีพของคุณยายแจ๋วเนาะน่ะรถคู่ชีพอะ เนี่ยขวดของยายแจ๋วนะเรียงเป็นลำดับไปนะ วันนี้ พามารับชม คุณยายแจ๋วทำงานเนาะเหมือนที่ทำงานเนี่ยมาดูคุณปู่ไม่มี พ่อบ้านก็ไปตั้งนานแล้วไป บ้านเก่าอันนี้เป็นปู่แล้วปู่ของลูกสาวมาอยู่ด้วย คุณปู่ทำงานไหม มัดสังกะสีเก่าๆเนาะ วันนี้ พามารับชม คุณยายแจ๋วทำงานเนาะเหมือนที่ทำงานเนี่ยมาดูคุณปู่คุณงามคุณปู่ของคุณยายคุณปู่ ขยันมากเลยจ้า คุณปู่คุณงามคุณปู่ของคุณยายคุณปู่ ขยันมากเลยจ้า เพื่อนจ้าเห็นไหม มีไหมคนขยันแบบนี้มีบ่เนาะเพื่อนบ้านของบ้านเพื่อนแต่คุณยายแจ๋วคุณปู่ขยันมากเลยจ้ะเด้อ คุณยายแจ๋วก็ ขยันมากเลยจ้ะขยันมากเลยจ้ะ ไม่มีนะใครขยันอ่ะ หายาก บริคิดบริจางเพิ่นยังเพิ่นเด้เพิ่นก็ช่วยเอง ขับเอง คัดของห้างเอง ของจิต เวลาว่างมานั่งคัดแถวแหละ ของบางตัวก็ขายบ่ออกเนาะต้องชิมไป เนี่ยคุณปู่เขาขยันมากเลยจ้ะเด้อพลาสติกเนาะพลาสติกรวมใส่หมดตัวนั้นคัดแล้วเนาะ ข้างใน ในบ้านหลังน้อยของคุณยายเนาะเนี่ย เก่าๆที่มันใช้งานมาได้ไปรับซื้อมาเนาะ ตามบ้านนอกเนาะ ก็เลยคุณปู่จงมัดเตรียมเนาะอายุ ประมาณเนาะ72จ้ะ72ปีแล้วยังขับรถมึงเนาะ <laughs> มีซ้ำนี่เนาะคุณยายเจ้าก็ต้อง เนี่ย ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เห็นไหม ยายถ่ายติดตามให้ยายให้ ขึ้นสู่ทำงานไหม มัดสังกะสีเก่าๆเนาะไปเหลือตลอดเนาะ เห็นไหม กิจการของไม่มี พ่อบ้านก็ไปตั้งนานแล้วไป บ้านเก่าอันนี้เป็นปูแล้วปู่ของลูกสาวมาอยู่ด้วย มัดเตรียมเนาะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม ขยันมากเลยจ้ะขยันมากเลยจ้ะ ไม่มีนะใครขยันอ่ะ หายาก บริคิดบริจางเพิ่นยังเพิ่นเด้เพิ่นก็ช่วยแถวเนาะ แค่นี้เด้อเพื่อนจ้า จบคลิป ไว้แค่นี้เนาะขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ยายแจ๋วให้จบพัดอันนี้เขาจะปิดสังกะสีเนี่ยจะเป็นปูจะคัดไห้เนาะจะเนาะคัดไห้เนาะเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นร้านค้าเนาะ ตรงนี้เป็นที่ มัดเตรียมเนาะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม เกี่ยงเลยเนาะบอกร่างเบียร์ร่างยังหายายเนาะอย่าเปิดอย่าบรรยายอะ พอยายมาขัดของก็จะมาขัดของอยู่เมืองนี่เนาะขัดของยายก็เจ็บปวดเนี่ยแม่จะเจ็บปวดเนี่ยมัดเตรียมเนาะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม